สวัสดีค่ะ
เลียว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 
โอเคสำหรับคนที่เข้ามานะคะ นี่เลยเดี๋ยววันนี้จะพาชม MG3 และ Mazda 2 นะคะ เปรียบเทียบกันระหว่าง 2 ตัวนี้ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย Mazda และ MG3 ซึ่งเป็น 5 ประตูทั้งคู่ ใครที่ชอบรถไซส์แฮชแบ็กนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากในราคาย่อมเยาวผ่อนประหยัด รถตรงนี้เหมาะกับอะไรนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จบงานใหม่ หรือว่าเพิ่งจะเริ่มมีงานทำนะคะ เพราะว่าด้วยงวดผ่อนที่มันไม่ได้แพงมาก และได้รถที่ทรงสวยมากนะคะ ประหยัดด้วย ออกห้างก็คือลดไปเป็นแสนเลยนะคะ อันนี้เป็นสีเทาพิเศษแลมโบอะตัวนี้นะคะ Mazda 2 เครื่อง 1,300 ซีซีแต่บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าเลยนะ เครื่อง 1,300 เหยียบขึ้นไวมากนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ Minor Change แล้ว เป็นตัว S Sport นะคะ และที่สำคัญราคาหั่นหายไปเลยเป็นแสนนะคะ เหลือเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้น ตรงนี้นะคะ ไมล์คันนี้แค่ 30,000 โลลูกค้าขาเบาะผ้า 30,000 โล สีเทาแลมโบนะคะ ใครหาอยู่ผ่อนสูงสุด 84 งวดเริ่มต้น 8,000 บาท อ่ะ ให้ดูในส่วนของกระจังหน้าไฟหน้านะคะ ทุกอย่างสวยงามมากก็คือตัวใหม่แล้วนะคะ Minor Change เลย อ่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multi แล้ว เป็น push start แล้วนะคะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตด้วย เดี๋ยวให้ชมด้านในนิดนึง ตามมาเลยค่ะ นี่พี่ตากล้องเชิญเลยค่ะ คันนี้นะคะรถเดิมทุกจุดนะ ไม่เคยทำสีเลยนะคะ ไม่เคยเก็บเลย ไม่มีริ้วรอยนะคะ มีแต่ขนแมวนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำลงสัญญานะคะ พวงมาลัยเป็น3ก้าน ทรงสปอร์ต ภายในเรียบหรูมาก เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่งฉลุมาสวยงามเลย คันนี้ไมล์ 30,000 โล เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีจอ iDrive สัมผัสได้ ตรงเนี้ยลูกค้าขาหาอยู่ผ่อนแค่ประมาณ 8,000 บาท สูงสุด 84 งวด ลูกค้าขาเลือกเอาได้เลยสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ คันนี้เป็นสีหายากนะ เป็นสีที่ต้องรอของนะคะ เพราะว่าเป็นสีเทาพิเศษ เป็นสีเทาแลมโบ เป็นตัวแฮชแบ็กด้วย Mazda 2 สวยมาก นี่ตัวแฮชแบ็กนะคะ ก็ไม่ได้กว้างน้อยกว่าตัวซีดานเลยนะคะ ด้านหลังสามารถพับเบาะได้ บรรจุของได้เยอะนะคะ สีเดิมสวยมาก น็อตเดิมทุกจุดนะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ขออนุญาตพูดถึงเรื่องการสร้างเครดิตต่อเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะว่าเครดิตคืออะไร อย่างที่กุ้งบอกเลย เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ เครดิตคือ การที่เรามีการทำการผ่อนกับไฟแนนซ์หรือกับอะไรกับสินเชื่ออะไรก็ตามแต่นะคะและผ่อนดีผ่อนตรง อันนี้ก็เรียกเครดิตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะออกรถฟรีดาวน์เราต้องทำยังไง ลูกค้าขาลูกค้ากู้อะไรมาก็ได้นะคะ ที่เข้าเครดิตบูโรนะ ไม่ใช่กู้กับบริษัทนะคะ หรือว่ากู้กับเงิน อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ต้องกู้กับที่มันเข้าเครดิตบูโร เช่น ธนาคารออมสิน เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นลายตัวลาย BK ก็เนี่ยก็คือมีเครดิตเหมือนกัน ถ้าลูกค้ามีการผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ เกิน ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ เกิน 4 งวดถึง 6 งวดนะคะ อันนี้ก็เรียกว่ามีเครดิตแล้ว ผ่อนดีผ่อนตรงปุ๊บสามารถกู้ยอดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย นะคะอ่ะให้ดูด้านหน้านิดหนึ่ง ตัวรถนะคะ ไมล์ 32,155 กิโล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เลย ครบทุกอย่าง Mazda 2 สวยมาก ย้ำราคาอีกนิดนึงนะคะ คันนี้ราคา 469,000 บาทนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จองเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้น ปกติจอง 5,000 บาทนะคะ แต่เฉพาะไลฟ์สดนี้นะคะ กุ้งจัดให้เลยนะคะ จองเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้น ถ้าอยากจะได้โปรโมชั่นนี้นะคะ รีบเลย แคปหน้าจอนี้มาและทักเข้ามานะคะ ใน แฟนเพจกฤษดาก็ได้ หรือโทร 0832222203 ก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้แคปหน้าจอมาบอกว่าดูไลฟ์สดมาจากน้องกุ้งนะคะ จอง 1,500 บาททำสัญญาถึงที่ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย รอรับรถอย่างเดียวนะคะ ก่อนรับรถไม่สบายใจเอารถเข้าอู่เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ เข้าบีควิกเข้าอะไรก็ได้นะคะ เช็คเลยว่ารถคันนี้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว MG กันบ้าง ส่วนตัวนะคะ กุ้งก็ใช้มาได้อยู่ดีมาก การขับขี่ดีเกาะถนนคันเร่งเหยียบขึ้นไวนะคะ ใครที่หารถเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่าก็ชอบความซิ่งเหมือนกัน โหมดสปอร์ตก็มีนะคะ มา เรามาดูกันกับอีกเจ้าคันหนึ่งนะคะ คันนี้ MG3 สีดำ คันนี้นะคะ เครื่อง 1,500 ซีซี แต่อัตราการเร่งเนี่ยพอๆกันเลยนะ กุ้งบอกเลย 1,500 ซีซี ปี 2021 นะคะ เป็นตัว Grand X เป็นตัว X นะคะ เป็นตัว Hatchback นะคะ แม็กอลอยครบเลย ในราคา 379,000 เป็นโฉมใหม่เรียบร้อย คันนี้ยังอยู่ใน warranty จากศูนย์นะคะ และผ่อนสูงสุดเนี่ย 84 งวดเริ่มต้น 6,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวให้ดูสภาพรถเลยนะคะ กระจังหน้าของ MG เนี่ยเขาทำมาได้สวยมากนะคะ ก็คือรถไม่มีตกโฉมแล้ว ไม่มีแบบว่าใช้ไปอีก 10 ปีก็ยังดูสวยยังดูใหม่อยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ รถปี 21 อายุรถ 9 เดือนนะคะ คุณพี่ขา ออกห้างป้ายแดงมือหนึ่งนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวกุ้งสตาร์ทให้ดู นี่ไมล์ 26,337 นะคะ ตัว MG เนี่ยเขาจะได้ในส่วนออปชันเพราะว่าเขาจะมีพวกซันรูฟนะคะ จอสัมผัสลูกเล่นเขาจะเยอะ ถ้าเป็นรถ MG เนี่ยรู้เลยว่าลูกเล่นต้องเยอะแน่นอนนะคะ จอเป็นจอ Android นะคะ ใครอยากจะได้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ลูกค้าแค่ลูกค้ามีผ่อนออมสินนะคะ ของที่กู้มา 10,000 ตอนโควิดนะ ลูกค้าผ่อนดีผ่อนตรงมาครบ 6 เดือน ลูกค้าก็สามารถกู้คันนี้ได้เต็มแล้วนะคะ ออกรถ0 บาทนะคะทำสัญญาจองมัดจำเพียงแค่ 1,500 บาท จัดไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ และมัดจำตรงนี้ก็ไปรวมกับในยอดออกรถเลย ไม่ใช่ว่าเราเก็บมัดจำต่างหากนะคะ เกียร์สภาพดีเบาะสภาพดีทุกอย่างคือครบสลูปนี่เลย ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ เปิดปิดได้หมดเนาะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์สามารถออกรถได้เลยนะคะ คนเดียวก็สามารถใช้ชื่อคนเดียวได้เลย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ แนะนำทำใบขับขี่ก่อนนะคะ มันจะออกรถง่ายขึ้น ใช่ แต่ถ้าไม่มีแบบขี่ก็มีแบงค์ที่รองรับเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ MG3 จะได้อะไรบ้าง 1 คือได้ดีไซน์ ได้ลูกเล่นนะคะ ออปชันที่เยอะ และพวงมาลัยทรงสปอร์ต คุ้มค่า เบาะผ้านะคะสำหรับใครที่อยากได้เบาะหนังไปหุ้มไม่กี่พันนะลูกค้า ถูกและคุ้มค่ามากๆ รถคันนี้ไมล์ 26,337 ปี 21 ออกห้างป้ายแดงมือหนึ่งนะคะ ลูกค้าขา คุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านหลังรถกันบ้าง เข้ามาแล้วคอมเมนต์กันได้เลยนะ อยากดูคันไหนแจ้งได้เลยนะคะ วันนี้ตั้งใจมาให้ดู2คันนี้ เพราะว่าเป็นรถที่ผ่อนหลักพันเท่านั้นนะคะ 8,000 6,000 เท่านั้น ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังถามว่าแคบไหมก็จะมีความแคบอยู่นิดนึง แต่พูดถึงแล้วเราพับเบาะลงไปก็สามารถบรรทุกของได้เยอะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ MG3 นะคะ ตัว X ปี 21 เครื่อง 1.5 นะคะ เครื่อง 1,500 ซีซี ราคา 379,000 บาท กู้เต็มได้เลย เดี๋ยวเรามาสรุปด้านหน้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ใครที่หารถ segment นี้ผ่อนใน rate 6,000 ถึง 8,000 บาทนะคะ สูงสุด 84 งวดนะคะ ใน segment ที่ได้รถ คลาสนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ย้ำอีกนิดค่ะ Mazda คันนี้นะคะ ราคา 469,000 บาทนะคะ ได้ Mazda 2 เครื่อง 1,300 เป็นตัวปี 20 S Sport สีพิเศษ ไมล์ 30,000 โลนะคะ ยางปีใหม่แล้ว แม็กเดิมนะคะ ทุกอย่างคือเดิม รถการันตีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนนะคะ ต่อมาค่ะ MG3 เครื่อง 1.5 ปี 21 ตัวนี้เป็นตัว X นะคะ ไมล์ 16,000 ราคา 379,000 บาทตรงนี้ ลูกค้าขาผ่อนประมาณ 6,000 บาทเท่านั้น 6,000 บาทสูงสุด 84 งวด ลูกค้ามีเครดิตกู้ได้เต็มเลยทำสัญญามัดจำนะคะ เพียงแค่ 1,500 บาท ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้ว กุ้งมีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วจังหวัด ทั่วกรุงเทพ ทั่วปริมณฑลและทั่วประเทศไทยนะคะ ส่งรถฟรีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าขาอยากได้ตรงไหนนะคะ เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้ในส่วนของดอกเบี้ย เราก็มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าขา สำหรับใครนะคะที่ดูรายนี้อยู่นะ กุ้งรบกวนฝากช่องทางนะคะ ดูรถมือ2 .com นิดนึงนะคะ ลูกค้าพิมพ์ได้เลยดูรถมือ2แล้วก็ .com ได้เลยก็สามารถเจอ Kitsadagoodcar ได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 600-700 คัน ตอนนี้สต็อกแน่นมาก มีทุกประเภท รถตู้กระบะเชิงพาณิชย์ ห้องเย็นตู้ทึบ รถ4ล้อใหญ่ รถบัส รถเก๋ง รถ SUV นะคะ PPV หรือรถสปอร์ตก็มีเข้ามานะคะ ตอนนี้รถสปอร์ตที่เรามีเนี่ยจะมีเป็น Ferrari แล้วก็ GTR นะคะ ลูกค้าขา Audi ด้วย ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอน ราคาเข้ามาคุยกันได้เลย วันนี้กุ้งก็ต้องก่อนจากลากันไปนะคะ ฝากติดตามช่องทางนิดนึงนะคะ Kitsadagoodcar นะคะ แฟนเพจ Facebook TikTok Twitter YouTube นะคะ ทุกช่องทางของ Kitsadagoodcar นะคะ เข้าไปกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ไปกดติดตามให้หน่อย เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมโทรมาหาน้องกุ้งนะ 0832222203 ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ